สวัสดีทุกท่านในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านคณาจารย์และท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ทุกท่านอาจารย์พิชัยท่านอาจารย์ปริญญาอาจารย์โอฬารก็ใช้พื้นที่พูดไปพอสมควรเลย จนเอ๊ะผมจะพูดอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่พูดครับว่า สามสิบสอง ปีนะครับพฤษภาประชาธรรมเนี่ยเราเห็นอะไร เติบโตหรือความงอกงามทางความคิดของผู้คนเนี่ยมันเติบโตตามลำดับ แม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเราเห็นว่าการเมืองบางอย่างมันวนเวียนมาที่เดิม ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าหลายคนคงจะถามแล้วก่อนหน้านี้ก็คงถามว่าผมลงสมัครสวไหมคำตอบว่าไม่นะครับ คือเผอิญหลายปีที่ผ่านมาผมก็วิพากษ์วิจารณ์วุฒิสมาชิกชุดนี้ซะเยอะนะครับถ้าทะลึ่งมาสมัครเสียเองเนี่ยผมก็คงจะมีหน้าไปพูดนักศึกษาตัวเองไม่ถูกอ่ะอ๋อที่แท้อาจารย์อยากเป็นเองใช่ไหมล่ะนะซัดเข้าไปซะเยอะไม่ใช่ครับ เอาจริงๆนะผมสับสนต่อเรื่องระบบการระเบียบกติกาผมกลัวฮะกลัวว่าถ้าสมมติเผอิญว่าได้เนี่ย กลัวโดนฟ้องว่า disqualify เพราะอะไรรู้ไหม ผมมักจะโฟนอินบ่อยๆแล้วบางทีเพื่อนพ้องน้องพี่สื่อมวลชนทักทายอาจารย์ลงสมัครสวหรือเปล่า ถ้าผมว่าตอบว่าลงเนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าคนที่เขาแคปหรือ record ไว้ว่าอ๋อมันนำไปสู่ความได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่ ว่าในการว่าได้แนะนำตัว อ๋ออาจารย์วันวิชิตลงสมัครสวอ่าเนี่ยวันนี้ได้ฟังสถานีคลื่นช่องนี้ มันเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทันทีหรือเปล่าผมไม่รู้นะด้วยมาตรฐานกกตเป็นอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าผมทะลึ่งได้ขึ้นมาอ้าว disqualify foul ไม่ได้เป็นซะละนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งเดี๋ยวเขาว่ากันสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับนี่ก็เลยบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้สมัครครับอยากจะมีพื้นที่ได้โฟนอินได้ได้ออกมาเสวนาอย่างนี้เรื่อยๆ นะครับ เรื่องของวุฒิสมาชิก นะครับที่ที่เรากำลังเกิดขึ้นที่เราจะเห็นเนี่ยผมคิดว่านี่คือภาวะการเชื่อมจิตครั้งสุดท้าย นะฮะ ของคณะรัฐประหารปีห้าเจ็ดนี่คือมรดกที่พยายามจะเชื่อมจิตว่าโอเคที่จะส่งต่อให้กับว่า สร้างความซับซ้อนสร้างเงื่อนไขสร้างปริศนา นะฮะทางความคิดอะไรต่างๆว่าการที่ได้มาทั้งสองร้อยวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับว่าที่มาเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดภาวะรู้สึกว่าถอนถอดใจหรือเปล่า อย่างที่ท่านอาจารย์โอฬารพูดนะครับผมบอกอยากให้มีการรณรงค์มาเยอะๆนะยิ่งประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย โอกาสที่จะเกิดการแค่อะไรกวาดหัว นะฮะกวาดเสียงหรือการล็อบบี้เนี่ยมันจะต้องใช้ทุนหนาพอสมควร ยิ่งประชาชนมีส่วนร่วมมากเนี่ยครับการที่เขาจะไปดักคอดักทางต่างๆก็เกิดภาวะที่ยากขึ้นเรื่อยๆเอางี้ครับว่าในส่วนตรงนี้นะครับว่าวุฒิสมาชิกที่มาเนี่ยสองร้อยคนผมจะไม่พูดถึงแต่สิ่งหนึ่งผมจะย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ว่า จริงๆเนี่ยหลังเกิดเหตุการณ์พฤษภาคมสามสิบห้าเนี่ยผมคิดว่าประชาชนพยายามเพรียกหาประชาธิปไตยพยายามทำการเมืองให้มีความเข้มแข็งจนเกิดรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบ จนเกิดการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกตรงในปีสองพันห้าร้อยสี่ บสาม ใช่ไหมว่าหลายคนจะตำหนิครหาว่าเป็นสภาผัวสภาเมียอะไรก็ว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งผมคิดว่าเราอาจจะมองข้ามคือการดึงคนที่เคยอยู่ในเกมของรัฐประหารมาก่อนให้มาอยู่ในพื้นที่ประชาธิปไตยมากขึ้น นั่นหมายความว่านายพลถอดเครื่องแบบมาใส่สูทลงรับสมัครเลือกตั้ง เอาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอามีตัว อดีตนายพลนายทหารชั้นผู้ใหญ่มามารับสมัครเลือกตั้งตรงมีนะครับ อ่ะย้อนให้ก็ได้อย่างน้อยสี่ชื่ออ่ะพลเอกอาทิตย์กำลังเอกอดีตผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นสวจังหวัดเลย เห็นไหมฮะ หลายคนจะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็มาอยู่ในกติกาของการเลือกตั้งมีใครอีกครับพลเอกหาลีนานนท์นะสวอดีตสวจังหวัดสตูลนะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องภัยคอมมิวนิสต์เรื่องการวิธีคิดอะไรต่างๆว่ากองทัพจะต้อง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย นะครับพลตรีมนูญกิจรูปขจร นะสวสระบุรีนะฮะซึ่ง ท่านก็ได้รับเลือกนะฮะได้เป็นประธานวุฒิสภาเห็นไหมฮะอีกท่านหนึ่งก็พลเอกบัณฑิตมาลายอริศูนย์ อดีตสวกาญจนบุรีซึ่งปัจจุบันท่านเป็นองคมนตรี เห็นไหมฮะทั้งน้อยอย่างน้อยสี่ท่านเนี่ยเขาก็สู่ในเข้าไปอยู่ในเกมกติกาประชาธิปไตย หลายคนก็บอกว่าเอ้ยสภาผัวสภาเมียแต่ท่านมองในความสวยงามมันก็ยังเห็นว่าเออ พยายามจะให้อยู่ในเกมกติกาที่ทุกคนยอมรับเงื่อนไขร่วมกันสร้างประชาธิปไตยได้ แต่ในสามสิบสองปีผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้สูญเปล่านะครับหลายคนก็บอกว่าเห็นว่าอาจจะวนเวียนเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นด้วยแต่ในบางมิติเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดการปรับตัวโดยเฉพาะการปรับตัวขนาดใหญ่ของที่เราเรียกว่ากลุ่มพลังความคิดฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะครับปรับตัวอย่างอย่างกลมกลืนและอำพรางอำนาจตัวเองจนนำไปสู่ใครจะคิดล่ะครับว่าผมก็คิดว่าเอาอย่างนี้นะผมเล่าให้ฟังผมเผาตัวเองเนี่ยผมทำวิทยานิพนธ์ที่ออสเตรเลียนะครับมหาลัยในทำปริญญาโทเนี่ยผมไม่เขียนวิทยานิพนธ์ dissertation ด้วยความภาคภูมิใจว่าประเทศไทยจะไม่มีรัฐประหารอีกแล้ว ปรากฏว่ายังไงครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดรัฐประหารเท่ากับว่างาน dissertation วิทยานิพนธ์ผมเนี่ยโดนฉีกทิ้งอย่างสิ้นเชิงเลย นะพูดไปก็อายอายมาประจานตัวเองแต่มันก็คือความจริงนะครับว่าเราไม่เชื่อว่าจะมีการกล้าที่เงื่อนไขอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นแต่เผอิญว่าการเติบโตของประชาธิปไตยแต่ลืมว่าปฏิรูปเรื่องระบบมาตรฐาน นะครับหรือว่าความเพิกเฉยคิดว่าประชาชนยังพึ่งพานักการเมืองเหมือนเดิมพึ่งระบบหัวคะแนนเหมือนเดิมเนี่ยแต่ขณะเดียวกันการปรับเปลี่ยนของฝ่ายอนุรักษ์ที่เขาจะดูกลมกลืนด้วยผ่านตัวเองการใช้อำนาจในรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าการปรับตัวต่างๆดูนะก่อนในรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก่อนจะไปเกิดพฤษภาสามห้าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะเกิดการรัฐประหารหัวหน้ารัฐประหารเนี่ยเมื่อก่อนผู้บัญชาการทหารบกเพียงตำแหน่งเดียวเพียงพอละไม่ต้องฟังใครสั่งโป้งมาได้แต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เราเห็นว่าพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เนี่ยเป็นหัวหน้าคณะรสช.ก็จริงแต่อำนาจที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกซึ่งณขณะนั้นคือพลเอกสุจินดาคราประยูร ปีสามสี่นะครับถ้าดูหัวหน้าดูคณะคีแมนอายุราชการเนี่ยพลเอกสุจินดาจะเกษียณปีสามหกนั่นเท่ากับว่าท่านอายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ในช่วงที่ยึดอำนาจรัฐประหาร พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตกลินเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกยึดอำนาจอายุห้าสิบเก้าปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะยึดอำนาจวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด เหลืออีกสี่เดือนเศษๆจะเกษียณอายุราชการ นั่นหมายความว่าการใช้อำนาจของหัวหน้ารัฐประหารหรือผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมมันมีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นถือว่ากองทัพเองก็ปรับตัวว่าไม่อยากจะไปยึดยึดโยงหรือไปข้องเกี่ยวทางการเมือง คิดดูนะฮะว่าคณะรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากตั้งครม.เนี่ยนี่เป็นการส่วนผสมของฝ่ายผู้นำกองทัพส่วนต่างๆผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการสูงสุดหรือว่าที่ผู้บัญชาการทหารบกมาอยู่ในคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะแตกต่างกันคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย คณะรัฐประหารชุดอื่นๆซึ่งเมื่อก่อนผู้บัญชาการบกเบ็ดเสร็จ นั่นหมายว่าการใช้อำนาจแบบตามลำพังเนี่ยในสถาบันกองทัพเองเขาก็ทำไม่ได้ เพราะว่าอารมณ์ความคิดหรือบริบททางสังคมมันเคลื่อนไปข้างหน้ามาก นะครับดังนั้นการใช้อำนาจเองนั่นคือการปรับตัวที่เขารู้สึกว่าเขาต้องปรับตัวในการใช้อำนาจให้กลมกลืนมากขึ้น ดังนั้นการปรับตัว สามสิบสอง ปีเนี่ยเมื่อก่อนในยุคของที่เรา พี่เอกปริญญานะอยู่ในการชุมนุมเงี้ยผมตอนนั้นผมอยู่มห้าครับดูถ่ายทอดสดทางดังวิทยุทางเราไม่อยู่ละไปไหนละนะครับเนี่ย ก็เห็นว่าเออประเทศไทยเนี่ยคงคิดว่าประชาธิปไตยคงจะเติบโตขึ้นตามลำดับแต่ขณะเดียวกันเมื่อเกิดเหตุการณ์พฤษภาสามห้าเป็นต้นไปเนี่ย เราคิดว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมโดยเฉพาะสถาบันกองทัพเกิดความเพลียงพล้ำ ผมว่าหลายหลายคนจะว่าอะไรก็แต่ผมว่าเขาปรับตัวให้กลมกลืนกับโครงสร้างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนเราก็บอกว่าเป็นการอ่าการอะไรในช่วงที่ปี สองพันสามสิบสี่ สามสิบห้า เนี่ยกองทัพก็เห็นคุ้มข่ายในทหารจปรห้าใช่ไหมครับถ้าทุกท่านที่ยังที่จำได้ แต่ตอนนั้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาระบบรุ่นของกองทัพเนี่ยพังทลายไปโดนกระจายอำนาจ จนมีการสถาปนาของกลุ่มก้อนหรือการวางฐานอำนาจที่เขาเรียกว่าวงเทวันบูรพาพยัคฆ์อย่างเงี้ย คือการวางอำนาจในของลงไปในทหารระดับรุ่นน้องระยะยาวๆแต่ฝ่ายการเมืองเองก็ไม่ได้ตระหนักหรือสิ่งที่เปลี่ยนไปว่ากองทัพเขาพร้อมจะเผชิญเตรียมการว่าหากเกิดอะไรต่างๆในอนาคตในทางการเมืองเพราะอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์การรัฐประหารปี สี่เก้าถึงห้าเจ็ด เนี่ย ก็จะมีประชาชนที่มีความคิดที่บริสุทธิ์พอสมควรนะคิดว่าเมื่อเกิดวิกฤตทางการเมืองเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาว่าออกบัตรเชิญว่ากองทัพช่วยทำอะไรสักทีเถอะ เห็นไหมฮะอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่มีคนเชื่ออย่างนั้นจริงๆนั้นผมคิดว่าเขาก็จะระมัดระวังการใช้อำนาจนะครับต่างๆนี่คือฝ่ายอนุรักษ์แล้วเราเห็นว่าผลพวงสามสิบสองปี จน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเห็นอะไรไหมครับว่าการการเติบโตของฝ่ายอนุรักษ์หรือทายาทของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยในปัจจุบันที่ผมเห็นหลักๆเลยสามท่าน นะครับหนึ่งพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีท่านเป็น บุตรชายอดีตผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดี นะท่านก็เป็นทหารอาชีพนะเติบโตเนี่ยคือในการเติบโตในการรับราชการขึ้นมาท่านที่สองปลัดกระทรวงการคลังท่านปัจจุบันท่านลวรณแสงสนิทก็เป็นบุตรชายพลเอกวิโรจน์แสงสนิทก็เป็นนายทหารแกนนำจปรห้า และท่านที่สามคุณสารัตน์รัตนาวดีประธานกอล์ฟ คุณพ่อท่านก็เป็นนายทหารจปรห้าแกนนำจปรห้าคนหนึ่งนั่นคือสามสิบสองปีที่เห็นแล้วว่า แม้ว่าในกลุ่มของรุ่นของคุณพ่อเนี่ยอาจจะเกิดความเพลี่ยงพล้ำในการใช้อำนาจทางทหารทางหน้าทางการเมืองแต่ อำนาจส่งต่อหรือการปรับตัวของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเห็นไหมครับมีความกลมกลืนหรือมีการที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ในระบบใหม่ได้นั่นก็เห็นการปรับตัวที่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะฝ่ายอนุรักษ์นั้นตอนแรกกติกามันมาดีๆเรื่องของวุฒิสมาชิกฝ่ายอนุรักษ์เองก็พยายามเข้าไปอยู่เรียนรู้ธงประชาธิปไตยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกอดีตนายทหารสี่ท่านเข้าไปอยู่ในสนามการเลือกตั้งซึ่งนายพลมีเยอะแยะนะครับที่แต่ผมเอายกตัวอย่างหนึ่งสี่ท่านในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เลือกตั้งตรงวุฒิสมาชิก แล้วผมคิดว่าภาพตอนนั้นเป็นภาพที่ เหมือนการถ่วงดุลในการตรวจสอบอาจจะบางกรรมาธิการที่จะดูทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบกรรมาธิการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเช่นกรรมาธิการต่างประเทศวุฒิสภาของอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวัน โอ้ทำงานยุคชุกนั้นเนี่ยเข้มเข้มแข็งเข้มข้นมากในการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐบาลที่มีต่อเมียนมาอะไรต่างๆเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย นะครับแต่มันก็มีในเรื่องข้อครหาในเรื่องของการสรรหากรรมการในองค์กรอิสระอย่างที่ท่านอาจารย์โอฬารว่านะจะเป็นกกตจะเป็นปปชอะไรต่างๆใช่ไหมฮะเพราะว่า วุฒิสมาชิกชุดนั้นมีส่วนโหวตมีส่วนเขาพูดง่ายๆว่ามีส่วนได้ส่วนเสีย สามสิบสองปีที่ผ่านมาเราเห็นว่าการเติบโตขึ้นมาเนี่ย มันก็เห็นการจุดเปลี่ยนแปลงเราต้องต้องเข้าใจนะครับว่าสามสิบสองปีเนี่ยต้องเข้าใจว่าหัวหน้าคณะรัฐประหารแต่ละชุดเนี่ยเขาเติบโตในช่วงบริบทที่ที่เขาเรียนจบมาเนี่ยเขาเห็นอะไร ยุคนายทหารจปรห้าเขาสำเร็จการศึกษาปีสองพันห้าร้อยหนึ่งยุคที่จอมพลสฤษดิ์เป็นใหญ่เขาเลยเขาก็เลยมองว่ากองทัพเนี่ย ต้องรับผิดชอบมีภารกิจในการดูแลประเทศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิสำเร็จการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า สองพันห้าร้อยสิบสอง ยุคสงครามเย็นสงครามเวียดนามกองทัพก็ยังมีบทบาทอีกนั่นแหละ นะครับคุณอนุพงศ์คุณ ประยุทธ์จันทร์โอชาสำเร็จการศึกษาโรงเรียนนายร้อยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยุคสงครามเย็นเริ่มละนะถอนตัวฐานอเมริกันถอนตัวจาก เวียดนาม นะฮะแต่กองทัพก็ยังมีอิทธิพลอยู่แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมเลยค่อนข้างจะมั่นใจว่าประชาธิปไตยจะค่อนข้างจะเติบโตแต่อาจจะไม่ทันใจถ้าทุกคนลองไปดูภูมิหลังในทหารรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเขาจะเรียนหนังสือจากพลเรือนปริญญาโทปริญญาเอกมากขึ้นเขาจะระมัดระวังในการแสดงออกหรือคิดว่าอำนาจหรือการที่ว่าความเป็นเจ้าของหรือความรับผิดชอบนะครับชะตากรรมของประเทศไม่ใช่เหมือนชุดความคิดเหมือนในทหารรุ่นพี่รุ่นพ่อที่เขาคิดเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเราจะเห็นว่าหลังๆมาใช่ไหมครับว่าอย่างพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กพลโทพลดอนพัฒนาถาบุตรพลโทพงศกรล่อชมพูให้มุมมองความคิดบทบาทความมั่นคงทหารประชาธิปไตยกองทัพประชาธิปไตยเนี่ย มีมีเนื้อหาสาระมากขึ้น นะครับนั่นก็คือหลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมาลงมานะครับแล้วผมคิดว่าในอนาคตที่เราบอกว่าประชาธิปไตยไทยอนาคตจะเป็นยังไงก็อย่างที่ผมบอกครับเพียงแต่ว่า ฝ่ายการเมืองเองจะยกระดับจะทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นตรงนี้ได้ยังไงในเมื่อ Key Performance อย่างกองทัพเขาก็ปรับไปแล้วจริงอยู่หลายคนก็บอกนี่คืออำนาจนิยมอำพรางมันมีแนวคิดทฤษฎีนะครับพวก Stealth Authoritarianism เนี่ยนะครับใช้อำนาจผ่านกลไกทางประชาทางรัฐธรรมนูญ นะครับว่าโอเคนี่ไงก็ท่านทำประชามติมาไงที่ที่ให้สวเลือกนายกได้ มันเป็นความชอบธรรมของของของคณะรัฐประหารหรือคณะอำนาจนิยมแบบอำพรางที่เขาดีไซน์แบบนี้ให้เกิดขึ้น นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่า นี่คือภาวะเชื่อมจิตครั้งสุดท้ายที่พยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อย หกสิบ เนี่ยและที่จะได้สวชุดใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย นั่นอาจจะเห็นให้เห็นว่าความพยายามที่จะพยายามจะรักษาอำนาจของเขา นะครับนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมก็มองว่า หลายๆอย่างหลายๆส่วนเนี่ยที่หลายคนเกิดความสับสนเอ๊ะนักข่าวนี้ทำไมคนสมัครน้อย นะครับผมก็ตกใจนะยังไม่ถึง สองหมื่น คนดีใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าณขณะนี้เวลายังมีอยู่ถ้าประชาชนตื่นตัวนะครับมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองมีส่วนร่วมนะฮะว่าเข้ามาเป็นส่วนร่วมแล้วรู้สึกว่าจะต้องตระหนก ในภาวะที่เราคิดว่าครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยวุฒิสมาชิก หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยังเลือกนายกรัฐมนตรีได้เนี่ย นะฮะดังนั้นเราอย่าปล่อยชะตากรรมนี้ฝากไว้ให้กับคนไม่กี่ร้อยคนดังนั้นถ้าออกมากันเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะมันจะลบคำข้อกล่าวหาว่ามีสวไว้ทำไมผมตอบได้ก็ได้มีสวไว้เพื่อเป็นที่จอดรถทัวร์ นะครับ เอาที่เอาจริงๆที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเวลามีแฮชแท็กแล้วมีสวไว้ทำไมเนี่ยก็แสดงว่าหลายคนเพิ่งตระหนกแล้วก็ตระหนักว่าเออที่ผ่านมาการมีส่วนร่วมการเมืองภาคประชาชนยังไม่เข้มข้นเข้มแข็งเพียงพอแล้วรู้สึกว่าเออนะการวัฒนธรรมการเมืองแบบไพร่ฟ้านมันค่อยๆดีลีทลบหายไปทุกทีเนี่ยผมว่าประชาชนในไม่ใช่แต่โลกโซเชียลผมคิดว่าประชาชนต้องการต้องการอยากได้การเมืองที่เขาเรียกว่า integrity มีความถูกต้องมีความชอบธรรมมีความซื่อสัตย์ต่อประชาชนมากขึ้น นะครับดังนั้น ผมผมมองว่าในสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนับจากนี้เนี่ยนะครับว่าการรณรงค์หรือการแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามเนี่ยผมคิดว่า มันไม่ใช่เพียงแต่ในแวดวงนักวิชาการเท่านั้นแหละครับผมว่าต้องการต้องมีทุกภาคส่วนให้มันมากขึ้นเราต้องทำตั้งคำถามแทงตรงไปยังกกต ผมเห็นด้วยท่านอาจารย์โอฬารตั้งคำถามเนี่ยอย่างอย่างพวกผมเป็นนักวิชาการสมมติว่าอยากจะลงรับสมัครเป็นวุฒิสมาชิกอย่างเงี้ย แล้วจู่ๆการเลือกกันเองเอาละไม่มีปัญหาแต่การเลือกไขว้สายใครจับฉลากให้ หรือใครยังไงผมก็อยากจะรู้ คำอธิบายเหมือนกัน ผมไม่รู้จักพี่น้องเกษตรกรสมมติผมต้องไปเลือกพี่น้องเกษตรกรแต่ขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรไม่ได้มาเลือกผมเขาอาจจะไปเลือกสื่อมวลชนคือไขว้กันไปไขว้กันมาแล้วจำนวนสัดส่วนเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์โอฬาร ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะครับว่าตัวเลขมันก็ไม่ได้บางทีเนี่ยบางสาขาอาชีพไม่ได้มีมากพอบางสาขาอาชีพผู้สมัครอาจจะล้นเกิน นะครับโทษนะครับบางประเทศที่ประชาธิปไตยเราตั้งคำถามและดัชนีชี้วัดที่เขาต่ำกว่าประเทศไทยอย่างปากีสถานเนี่ยสามกว่าเนี่ยเต็มสิบเนี่ยเชื่อไหมรัฐธรรมนูญที่เขาออกแบบให้วุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาเขียนในรัฐธรรมนูญเลยนะครับว่า วุฒิสมาชิกต้องกำหนดว่าต้องมีสัดส่วนที่เป็นสุภาพสตรี ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบเจ็ด ปัจจุบันสวปากีสถานเขามีหนึ่งร้อยคนเป็นมีสวเป็นสุภาพสตรีสิบแปดคน นะฮะเนี่ยถ้ากำหนดตัวเลขหรือสัดส่วนอะไรต่างๆออกมาให้มันเกิดความรู้สึกว่าการกระจายบทบาทสิทธิเสรีภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มันสมเหตุสมผลเนี่ยนะครับมันก็จะนำนำไปสู่คำคำความเคลือบลดความเคลือบแคลงความสงสัยและเป็นการกระจายบทบาทต่างๆของประชาชนให้มีความหลากหลายมากขึ้น นะครับแล้วเชื่อไหมฮะอันนี้ผมดักคอไว้เลย ที่มาของวุฒิสมาชิกในรอบนี้เผลอๆจะมาจากไอ้ช่องที่วงเล็บว่าอื่นๆเนี่ยจะมามากกว่าส่วนอื่นด้วยซ้ำไปเอาจริงๆนะอื่นๆเนี่ยบางคนเป็นนักวิชาการอ่ะบางคนเป็นทั้งสื่อมวลชนเป็นในตัวด้วยในการเลือกอาชีพเนี่ยท่านมาที่มาที่อ่าแบบที่มาเนี่ยต้องเลือกอาชีพใดอาชีพหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยซึ่ง ถ้าเขาอย่างเชิงดูตัวเลขเออถ้าสัดส่วนกลุ่มคนสมัครอาชีพนี้เยอะเออเราไปใช้ลงไปในสมัครกลุ่มที่มีสัดส่วนน้อยกว่าและมีโอกาสความเป็นไปได้มากกว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่ผมเพียงแต่ตั้งคำถามนะครับแล้วก็อยากให้ ในห้องประชุมแห่งนี้ลองสะท้อนนะครับความรู้สึกหรือคำถามที่กำลังคิดอยู่อย่างนี้ออกไปอย่างห้องภายนอกด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ